Everybody put your hands.
สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วในวิชาดนตรีนะครับ กับคุณครูบิ๊ก วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนขลุ่ยรีคอร์เดอร์เหมือนเดิม ครูมีความคิดว่าสัปดาห์นี้นักเรียนหลายๆคนเนี่ยจะต้องเก่งขึ้นอย่างแน่นอน เพราะครูดูจากคลิปของนักเรียนที่ส่งมาให้ครูแล้ว ขอบอกสุดยอด สุดยอด สุดยอด แหม่ดีจริงๆนะครับ สุดยอดมากๆ อ่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้อีกสัปดาห์หนึ่งครูก็จะมีเพลงแนะนำสำหรับเด็กป สี่ เป็นเพลงสั้นๆ ง่ายๆนะครับ เป็นเพลงสั้นๆ ง่ายๆ แต่ก่อนจะเรียนนะครับ คุณครูมีเรื่องที่อยากจะให้นักเรียนทำนะครับ คือขลุ่ยรีคอร์เดอร์เราเนี่ยเป็นของส่วนตัวนะ มันสามารถถอดได้สามท่อนนะครับ ถอดได้สามท่อนแบบนี้ ให้นักเรียนเนี่ยนำขลุ่ยเนี่ยนะครับ ที่ใช้แล้วแบบใช้เป็นเวลานานแล้วเนี่ย มันจะมีคราบสกปรกฝังอยู่บริเวณตรงตรงปากนี้นะครับ ตรงนี้ ให้นักเรียนเนี่ยนำไปทำความสะอาดนะครับ โดยการล้างด้วยน้ำเปล่าก็ได้ หรือน้ำสบู่ซันไลต์ล้างจานก็ได้ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกทีหนึ่ง แล้วก็เช็ดให้สะอาด แล้วก็วางผึ่งไว้ ไม่ต้องเอาไปตากแดดนะครับ วางไว้จนมันแห้งเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ ไม่ต้องเอาแอลกอฮอล์ไปฉีดตรงนี้นะนะครับ บางคนเนี่ยเอาแอลกอฮอล์ไปฉีดกลัวทำไม กลัวเชื้อโรค กลัวเป็นโควิด เอาแอลกอฮอล์ไปฉีดตรงปากเป่า พอเอามาเป่าอีกทีปุ๊บ แอลกอฮอล์มันยังติดอยู่ เป็นไงครับ ขมปิดเลยครูก็โดนมาแล้วนะครับ ครูเคยโดนมาแล้ว ที่ครูโดนมาเพราะว่าครูฉีดบริเวณทั่วบ้านเลย แล้วมันมีอยู่ที่หนึ่งที่เป็นหลอดนะครับ หลอดที่เสียบอยู่ในแก้ว มันโดนแอลกอฮอล์ไปด้วย พออมหลอดเข้าไปจะดูดน้ำเท่านั้นแหละ ขมขึ้นสมองเลย <laughs> เตือนเอาไว้ พยายามอย่าเป็นอย่างนั้น โอเค สำหรับสัปดาห์นี้ง่ายๆกับครูบิ๊กนะครับ มีเพลงที่ชื่อว่า แมงมุมลาย เพลงแมงมุมลาย ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินเพลงนี้ เพลงนี้มันเป็นยังไงนะ เพลงนี้ที่มาร้องว่า แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันตากฝน ไหล ลงจากบนหลังคาอะไรประมาณนี้ครับเคยได้ยินตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับทีนี้ เรามาดูรายละเอียดของเพลงแมงมุมลายก่อนนะครับเพลงแมงมุมลายเนี่ยครูจะแบ่งเป็น สองเที่ยวแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าเพลงแมงมุมลายเนี่ยถ้าเราเป่ากับขลุ่ยรีคอร์เดอร์เนี่ยเจ้าขลุ่ยรีคอร์เดอร์ของเราเนี่ย มันจะให้เสียงประมาณไหนอ่ะฟังครับ แค่นี้นะครับประมาณนี้แต่นักเรียนเพลงที่ครูเป่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็นเพลงจริงๆเนี่ยครูจะให้นักเรียนเป่ามาให้ครูสองรอบ นะครับอ่ะมาดูหนึ่งรอบก่อน นี่คือหนึ่งรอบถ้าเป่าสองรอบก็คือเป่าวนกลับมาตอนต้นอีกหนึ่งรอบคำถามคือ เป่ายังไง นะครับ ก่อนอื่นเลยเป่ายังไงนักเรียนจะต้องรู้อะไรครับโน้ตของมันก่อนนะครับว่าเพลงนี้มีโน้ตอะไรบ้าง ทีนี้เดี๋ยวครูจะเป่าให้ฟังแล้วครูก็จะบอกโน้ตนักเรียน โน้ตคือโดโดโดเรมีมีเรโดเรมีโด อ่านี่คือนี่คือตอนต้นต่อไป อีกหนึ่งท่อน มีมีมีฟาซอนซอนฟามีฟาซอนมี นะครับถ้ารวมกันก็คือโดโดโดเรมีมีเรโดเรมีโด มีมีมีฟาซอนซอนฟามีฟาซอนมี นะครับนี่คือโน้ตของมัน อ่ะเดี๋ยวครูจะมาสอนให้นักเรียนเป่าทีละท่อนเลยไปดูกันครับ โอเคครับทีนี้ เรามาดูมุมนี้บ้างนะครับแบ่งเป็นวรรคแล้วกันครูจะเป่าวรรคที่หนึ่งก่อน นะครับวรรคที่หนึ่งนะครับ วรรคที่หนึ่งโน้ตได้โดโดโดเรมีมีเรโดเรมีโดนี่คือวรรคที่หนึ่งต่อไปวรรคที่สองนะครับ โน้ตก็คือมีมีมีฟาซอนซอนฟามีฟาซอนมี คุณครูอาจจะเล็บยาวหน่อยนะครับเพราะคุณครูเนี่ยจะใช้เล็บในการเล่นกีตาร์นะครับครูแกะโน้ตกีตาร์อยู่โอเค เมื่อนักเรียนฝึกหัด ตามตอนต้นแล้วให้นักเรียนเอามารวมกันนะครับดังนี้ เป็นไงครับยากไหมคงไม่ยากแต่ จำและจำ สำหรับอาทิตย์นี้ครูจะให้นักเรียนเป่าวนสองรอบวนสองรอบอย่างไรนะครับเดี๋ยวครูเป่าให้ดูนะวนสองรอบนะครับแบบนี้นะดูนะ รอบที่หนึ่งต่อไปรอบที่สอง ทั้งสองรอบแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งคลิปกลับมาให้ครูเป็นยังไงไม่ยากเลยใช่ไหมครับโอเคครับถ้าไม่ยากแล้ว กลับไปฝึกนะครับขอให้มีความสุขกับการเรียนครับสวัสดีครับ